ใช่ครับพบกับ ครับพบกับ ตุ้นพอลโลผมตุ้นคูเนืองสองจิกครับผม วันนี้ผมจะมาถ่ายเกม rov ผม วันนี้ผมจะมาลองเล่นนะครับผมใครเล่นกับผมก็เข้าห้องนี้ นะครับเดี๋ยวผมต้องเก็บก่อนแล้วกัน มา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาด ทีมเดียวแบบนี้ผมไม่อยากเล่นเลย ตัวทีมนี้คือผมต้องงอนสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ ทีมแบบนี้คือผมต้องเล่นยังไงอ่ะ
Who dares face the mighty Lu Bu?
มาลูก โลก รอบไป โอ้โหเจอทีมแบบนี้ผมว่ายังไงวะ ผมว่ายังไงอะครับผมว่ายังไง ผมว่ายังไงอะ นั่นสิ โอ้โห เมดหนึ่งคนโหเมด เจอเมดหนึ่งแคลรี่สาม สามคน ไหวไหมครับเนี่ยไหวไหมผมว่า ผมว่าไหวนะผมว่าไม่น่าไม่น่าจะไหวนะ ผมว่าไม่ไม่น่าจะไหวนะ สู้ครับผมครับผมครับ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
จะดิโป้สายลูมาดิ
Prepare to engage.
มา
No one can stand against me.
ผมอยู่เล่นโกนะ มาเจอใคร ล่ากับยออยู่ฝั่งโน้น ฮะ
Might is the only truth.
เฮ้ยทำไมได้แบบนี้ เจอแบบนี้คือยังไงวะผมต้องสู้ยังไงอะ มาสิมาดิมามามาเจอ เดโป้ โอ้บอลปลาเดโป้คือผมก็บอลปลาย้อน มาดิย้อนมาดิย้อนมาดิย้อนมามาย้อน เฮ้ยคนเหนียวคนเหนียวทุกคนคนหนี คนคนหนีโอ้ โอ้โหเกือบฆ่าได้ครับคนทุกคน ผมฆ่าได้เออโอ้โหเอาตรงนี้เลยเออเฟี้ยวจัด ไป อะไรวันนี้เอาผมเอายอนตรงนี้เลยครับคนยอนก็แตก แบบมา
Shunizu Babahor.
ใครอยากเล่นกับผมนะผมอยู่เล่นโกนะ ใครอยากเล่นเล่นกับผมก็มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแบกเล่นได้ ดูนะว่าผมจะแบกเล่นได้หรือเปล่านะ แต่ผมน้องนั้นนี่ผมสตรีมถึงมา มามา มาเลยมามามาดิมาดิมามาแตกไหมแตกอือมาดิ มาดิลงแรงอ่ะ มาครับตอนนี้เขาเกียร์ครับตอนนี้
No one can stand against me.
มาครับตอนนี้ครับตอนนี้ผม ก็ตีป้อมอยู่นะครับอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอือเจ็บไหม เออรี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออรี่อยู่นี่มาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิ เออรี่ก่อนมาดิ เฮ้ยเฮ้ยแคลรี่สลิมไปไหนสลิมสลิม ผมรู้ผมได้แล้วนะแต่ผมขอเลเวลสิบแป๊บนึงให้หมดเลเวลสิบก่อนแล้วผมจะดูดเลือดได้ ไหนอ๋อ ผมก็เลเวลสิบจนได้ครับทุกคน ต่อกูนี่
I bow to no one.
เจอยอนคู่
An enemy has been defeated.
มาครับตอนนี้สลิมเราก็แตกแล้วครับตอนนี้
An ally has been defeated.
แต่ไม่เป็นไรครับสลิมเราเราจะแตกก็จริงแตกก็มาดิมาดิมามามาดิมาดิมามาดิมาดิมาเจอผมมาดิมาดิมาดิก็มาดิครับ มาดิ เฮ้ยเสียงอะไรดัง อืมมาดิมาดิโอ้โหเจอยอนครับทุกคน ผมเจอยอนครับตอนนี้ผมเริ่มมันไส้ยอนแล้วว่ายอนต้องสู้กับผมแน่นอน มาดิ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 โอ้กลับบ้านยอนกลับบ้านครับยอนกลับบ้าน มามา มายอนกลับ โอ้โหทะลึ่งแก้แค้นให้ครับ
Possible.
เดี๋ยวนะ
An enemy has been defeated.
เจอแบบนี้ผมต้องออกอันนี้แหละ รอบรอบดีกว่า มา รอบรอบ แตก
An ally has been defeated.
ฝั่งเขามีมีวีล่าฝั่งเรามีดาริยาบิดมีฝั่งเราเอมิลี่ป่าฝั่งเราเทวนาถป่าฝั่งแคลรี่ยอนแวนแคลรี่ก็คือมียอนกับแวน
Ivalbanan.
ฝั่งเราก็คือแวนกับสลิม แล้วก็เทวนาถแต่เทวนาถเราเป็นตัวป่า
Might is the only truth.
ฮะ เฮ้ยมาดิเฮ้ยเอลลี่มาดิมาสู้สักหน่อยดิโอ้โหเทวนี้ลุมมาลุมมามาดิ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 ลุมมาคนลุมโอ้ลุมมาทำไมเนี่ยหนีสิครับรออะไร หนีสิรออะไร มาครับตอนนี้ แวนเอาสักเลน ฮะ แวนเอาสักเลน อืม
No one can stand against me.
เฮ้ยเทวนาถป่าเราโดนป่าวิดเดี๋ยวก่อนนะ
Shut down.
ล่า แวน คงเจอกับแวนเหรอ ทำไมแวนทิ้งเลน ไปทำไมแวนทิ้งเลนโอ้โหเจอโหคนนี้ผมว่าไม่น่าจะ work แล้วตอนนี้แต่ผมต้องสู้ มาดิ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 เจอแวนอ่ะเจ้านั่นเปลี่ยนก่อนเฮ้ยสู้เจ้านั่นก่อนเจ้านั่นก่อนเอาแวนก่อนเลยมา
You have defeated
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวน แวน
You have been defeated.
ผมเริ่มตายสามแล้วดูเห็นไหมสกอร์ดูสกอร์ดิเห็นไหมดูดิ โอ้โห ผมว่าเทวนานหรอผมว่า ผมนำเอ้ยเทวนาถกับผมเพราะเทวนาถมันตายมันตายหนึ่งมันข้ามมันได้คำฆ่าสัตว์
I hope this is worth my time.
โห มาตอนนี้ แวนเจอเวลายังไง ยังไงครับตอนนี้เวลาเจอกับแวนครับตอนนี้ โหนาตายาก็ตีป้อมครับแวนยังไงแวนยังไง เอ้ยเป็นเดี๋ยวนะ
I bow to no one.
วิลล่าวิลล่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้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 เดี๋ยว คือแวนนะไม่ใช่คือแวนแวนแวนเขาไม่กล้าสู้กันมันโดนลุมอ่ะคือไอ้สลิมอ่ะ ผมให้สลิมตีป้อมหนูเอาเทวนายังไงโอ้โหเจอทีมแบบนี้ผมต้องสู้แหละตอนนี้แหละเพราะผมต้องช่วยเพื่อนมาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ เล่นใครไม่เล่นนะเอ้ย วีล่าวีล่า วีล่าเริ่ม รู้สึกกับติโป้ผมเล่นได้นะ ทีมคือเดี๋ยวหนึ่งครับเออ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ครับเรื่องหนึ่งยอนยอนนายแตกแน่นอนยอน ผมมั่นใจว่ายอนต้องแตกแน่นอนฝ่ายตรงข้ามอ่ะถ้าเขามาสู้กับผมอ่ะ ผมว่า ยอนผมว่ายอนต้องแตก
I bow to no one.
ยอนอยู่ไหนยอนอยู่ไหน อ๋อยอนเจอกับผมทั้งหน่อยไหมยอน ครับ แต่ว่าเอ็มผมว่าเอ็มผมว่าเอ็มบีต้องตายผมว่าเอ็มบีต้องตายแน่นอน เขาอยู่ไหนอ้าวยอนอยู่นี่มาเจอผมสักหน่อยดิมาดิมาดิมาดิเจอผมสักตาหนึ่งมามาอือมาดิมาดิอือ แน่เด็กนี่แน่โหเฮ้ยอือ เดี๋ยวนะจากนั้นมาเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับตอนนี้ผมเริ่มมาแซ่ตอนนี้แวร์โดนลุมครับตอนนี้ แวร์ว่าทำไมไม่ใครช่วยผมเลยมาแล้วผมบอกมาแล้วมาแล้วมา มาแล้วมาดิมาดิฮือมาดิมึงทำแวนหนอแวนหนอแวนเราทำไม่ผิดนะแวนเราทำไม่ผิดมาดิเราทำไม่ผิดครับแวนเราทำไม่ผิดมาดิมาดิ มา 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 ปีล่าในแตกนะตอนนี้สกอร์คือ ก็คือสิบหกต่อเจ็ดครับผม สกอร์ก็คือสิบหกต่อเจ็ด ครับผม มาครับตอนนี้ผมมันจะตีป้อม จากนั้นเอมิลี่ก็มาขวางจนได้ เจอยอสโลคิวเดี๋ยวนะ ฝั่งเขาอ๋อเอมิลี่ในแตกแน่นอนครับในต้องแตกมาดีลุงผมก็มาลุงผมมาโปลุงผมตัวต่อตัวมามา มาดิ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 บ้านหนึ่งทีบ้านหนึ่งทีใจเย็นบ้านหนึ่งทีตอนนี้มาดิโหตอนนี้ผมเริ่มฮาแล้วตอนนี้เฮ้ยมาเฮ้ยฮะอะไรนะเมื่อกี้สเต็ปเมื่อกี้แบบยังไง แวนแวน แวนสู้ๆปรับไม่โดน ตอนนี้ฝั่งเราสลิมจะไปตีป้อมครับเขาคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาตีเขาหรือเปล่าล่ะครับตอนนี้ ป้อมเขาก็ไม่แตกทีมเลยแล้วนะครับตอนนี้ สลิมยังไงสลิมยังไง สลิมตีป้อมซะ ครับยังไงครับตรงไหนยังไงครับ
Minaho nafaparan Ivalbanan.
ตีป้อมไหมตีป้อมไหม ใครเข้ามาแล้วถ้าชอบก็กดติดตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์นะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดติดตามไม่ก็ไว้นั้น นะครับมา ตอนนี้ผมเริ่มจะ
No one can stand against me.
อืมมาต่อ ไปต้องกดดาบแดงสินะเอ้ไม่ใช่ออกทอนนะเราเว้ยเอ้ยของผมมันแปลกๆเว้ย มาตอนนี้ผม เอ็ม วี พี อยู่แล้วแต่ผมไม่เดี๋ยวก่อนนะมันกับ คือผมมาแตกเพราะเขาลุมไงถ้ามันลุมคือผมมาสู้ได้เว้ย คือผมต้องใช้วิธีในการสู้แล้วมาดิมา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 ดีมาดีเฮ้ยสลิมเจอกับแวนครับ ตอนนี้ต้องสู้แล้วตอนนี้ แวนน่าจะแตกแน่นอนผมว่าสลิมน่าจะ เอา แรงกันตัวต่อตัวครับตอนนี้
Me a challenge.
โอ้มาวีล่ายังไงครับวีล่า เจอลิปโป้คือผมครับตอนนี้ผมไปตีเอ้ยวีล่ามีสิทธิ์จบได้นะ แต่ก็มาดิมาดิมาหนึ่งทีโอ้โหเดี๋ยวเอ้ย อุ้ยตุ่มตายครับทุกคน ตะกอคือ ยี่สิบหกต่อสิบเอ็ดนะครับ มาครับตอนนี้แวนก็ เกิดกลับบ้านไหม อายาก็ตีป้อมเทนอก็ตีป้อมนะครับผม แวนก็กลับบ้าน คลิมก็มาผมยังไม่เกิดที ดูสาเหตุการตายเก้า แปด เจ็ด หก ห้า ตอนนี้เทวนาตัวกับสู้กับสู้กับอะไรนะ ฮันลิเหลืออะไรไม่รู้
Minchong Horan E Wing.
ตอนนี้ป้อมเขาป้อมฝ่ายตรงข้ามเหลือหนึ่งหนึ่งป้อมก็คือป้อมล่างของ ป้อมล่างของฝ่ายฝ่ายเขานะครับผม ฝั่งเราก็ป้อมแตกก็คือไม่ป้อมเนี่ยไม่แตกนะครับสักป้อมเลยนะ ฝั่งเรา โอ้
No one can stand against me.
ฝั่งเราเหลือสามเหลือสามต่อ คือยังไง ว่าเดี๋ยวผมจะ ตีป้อมก่อนดีกว่า เฮ้ยผมกลับบ้านก่อนผมกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน มาถึงผมก็ตายแล้วอ่ะ ดาบแดงผมต้องมาแล้วตอนนี้สักพักผมค่อยจะออกทอยนะ แต่ว่าผมดาบแดงก่อน แต่ผมต้องตีเคสมาแหละดูดิเห็นไหมดูสกอร์ดิ โอ้โหเขาตัดเลือดด้วยตัวนี้เป็นวีล่าเขาตัดเลือดด้วย จังหวะนั้นก็ตีป้อม เล่นเกมเดียวนะสักพักเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเล่นยาว
Minchong Horan E Wing.
นะเดี๋ยวผมจะ stream เกมนะพรุ่งนี้ มาครับตัวนี้
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
สงสัยน่าเร็วผมแล้วสินะมาเฮ้ย มันการเดินผมแปลกๆครับทำไมการเดินผมแปลกๆการเดิน เมน เฮ้ยแต่คนรู้ดีเห็นไหมเท่านั้นก็ได้คิวเท่าผมเลยว่า
Might is the only truth.
คือผมจะไม่ยอมเว้ยผมต้องฮิวมากกว่าเขาให้ได้ ตอนนี้ผมก็สลิมนาตยาน่าจะมาดิโหย้อนผมมาเดินป้อมไม่ได้โห เลยวันนี้ให้ผมมาเดินป้อมเนี่ยนะวิล่าก็มาช่วยผมดิดูดิวิล่าเขาดูดิวิล่าอยู่เนี่ยผมช่วยยังไงวะ
No one can stand against me.
แล้วก็ผมว่าผมถอยก่อนดีกว่า ถ้าผมเข้าไปแบบนั้นนะผมจะโดนลุมแน่นอน คือแต่ละคนก็เลเวลเท่ากันด้วยเลยบางคนก็เลเวลสิบสี่เวลาเลเวลสิบสี่คือผมต้องฟาร์มเลย มา เออ
I am the best warrior between heaven and earth.
ไม่ติดเดี๋ยวก่อนจังหวะคือต้องเอาเจ้าเจ้าไหนดีวะ เฮ้ยจังหวะจังหวะคือจังหวะผมมีจังหวะ ตอมล่างกลมกลมกลางคือผมต้องตีได้นะมากลมกลาง แวนหันนั่นนะมาแวน แวนคือแวนมาจากมาต่างมาต่างอย่างขั้วคือแวน คือ เราต้อง
Might is the only
เอาแวนก่อนเพราะแวนเพราะแวนมาต่างมามาต่างอย่างขั้ว เนี่ยนะแวนนั่นนะแวนเดียวเจ้านั่น เอ้ยเอ้ยแวนมาจากจากขั้วครับทุกคน โหแวนได้เฉยเลยสักโห มาตอนนี้ดาบแดงดาบแดงผมยังไม่มาเลยตอนนี้ผมต้องรีบตีคลิปแล้วตอนนี้
I am the best warrior between
เดี๋ยวผมจะตามมาก่อนนี้ แหละ มาตอนนี้ผมต้องตี มาครับตอนนี้ผมเริ่มหาเรื่องแล้ว ยังไงโอ้ยอมตีตีดิ มาตอนนี้ดาบแดงเลยดาบแดงผมจะมาดาบแดงผมจะมาดิ เมื่อไหร่ดาบแดงผมจะมาผมรอจนเบื่อเนี่ยกูแรงจัดคือผมไม่ได้ออกทอย
truth.
ผมไม่ได้ออกทอยใจเย็น คือแรงเขาผมไม่ได้ออกทอยนะฮะ นะทอยมามาละมา เข้าจบเกมหรือเปล่าเนี่ยเขาจบเกมแน่เลยโอ้โห ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วครับ อืมไปอาบน้ำอ่ะ อาบน้ำยัง ไปแล้ว ไปขึ้นให้อยู่ข้างบน